สวัสดีครับวุฒน์แฮร์คัทช่างบ้านนอก บ่ได้คลิปโดนนะพี่น้อง ทรงรองทรงสูงเปิดข้างสูงนะครับ เปิดข้าง สไตล์เดิมใช้หวีครับใช้หวี แบบผมมันอยากบางๆแน่ครับบางๆผมข้างบนมันอยากบางๆ ผมเซี่ยวเป็นเซี่ยวกันครับ ช่างโต ช่างซ่อมรถ ฝีมือดีครับ ซ่อมรถดี รถดี เปิดไล่ขึ้นเลยครับไล่ขึ้น สูงแล้วครับนี่ สูง ให้มันเชื่อมกันนะครับข้างบนนะครับให้มันเป็นแบบ เบิ่งตรงๆข้างหน้า ใส่กระจกนี่ให้มันเป็นแบบ ตรงๆขึ้นไปข้างๆตรงๆขึ้นไปนะครับ ให้มันได้ฉากกับ รอบหัวเรา รอบหัวนะครับ มันจะเป็นรอยคือรอย นี่ครับรอยแหว่งๆนิดนี่ อันนั้นเป็นรอย คือรอยแผลเป็นมันนะครับ เปิดข้างหลังขึ้น ก็จะใส่หวีไล่รองขึ้นไปนำแล้ว ก็จะ ไถขอบให้ขาวนิดนะครับ แล้วก็ใส่หวีรองเชื่อมขึ้นไปนำนะครับ นี่ผมจะใส่ แบบขาวนิดนะครับไถขึ้นนำ จะบ่รองแบบเบอร์หนึ่ง ตลอดนะครับจะไถ ตีนไถขอบสุดๆนี่ ก็จะไถขึ้นนี่ครับ นี่ก็จะลองไล่เชื่อมด้วยกันไปครับ เชื่อมด้วยกันนี่เก็บอันใดมันดำๆนี่ครับ ใส่หวีครับนี่ ให้ถนัด ฟันรองก็ใส่ฟันรองไถได้ครับ ใส่ฟันรองเบอร์1เบอร์ 0.5 ไล่โลดก็ได้ ครับผม สายหวี สาย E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  นี่ครับเก็บ มันจะมีเป็นคือแบบคือเป็นเส้นเส้นหนึ่งคือเป็นรอย ขาวๆมาแหว่งๆนะครับมันเป็นแบบ เป็นนำเส้นผมแล้วก็อันนี้เพิ่นเองหนัง ศีรษะเพิ่นเองนะครับ จะไล่ข้างนี้ครับไล่ข้างซ้ายขึ้นไป ครับใช้หวีไล่ขึ้นคือเก่าครับ นี่ครับเก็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 บไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นทรงรองทรงสูงสไตล์แบบช่างบ้านๆนี่แหละครับ ช่างบ้านๆ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดน คาเฮ็ดแนวอื่นอยู่ครับก็เลยบ่ได้ ถ่าย ลางเที่ยลูกค้าก็หลายบาดนี้ ก็บ่ได้ถ่ายแบบเป็นกะละปานใด ก็เลยแบบ เนาะซื่อๆก็คร้านถ่ายแหน่นะครับ นี่ครับข้างซ้ายก็จะไล่ขึ้น เชื่อมขึ้นไป นะครับ นี่ครับ นี่เก็บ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 ขอบหม้องใดมันดำเกินก็ไล่เก็บไป นี่ครับ นี่ขอบสุดๆเส้นสุดท้ายเส้น2เส้น3นี่ครับ ผมก็จะไถขึ้นครับ ไถขึ้นเลย บ่ไว้ขอบมันเป็นเบอร์1เบอร์ 0.5 นะครับ ผมจะไล่ขอบ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อผู้เข้ามาเบิ่งครับขอบคุณครับที่รับชมรับติดตามช่อง วุฒน์แฮร์คัทช่างบ้านนอกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจกดไลค์แหละเนาะ กดซับตะไคร้ใบมะกรูดให้นำแหน่นะครับเด้อ กดติดตามนั่นล่ะ นี่ครับข้างหลังก็จะไล่นี่หม้องเก็บหม้องบ่เนียนเขาก็จะเล็มเก็บไปนะครับ นี่ครับเก็บเก็บเก็บนี่ครับ เก็บขอบจักหน่อย นี่ลบเหลี่ยมครับ ลบเหลี่ยมลบเหลี่ยม เก็บขอบบ่ให้มันเป็นเหลี่ยมบ่ให้มันเป็นนี่ครับ